ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova ครับ คราวนี้มารีวิวเกมมือถือโปเกมอน Trading Card Game Online นั่นเอง ซึ่งเกมนี้จริงๆมีอยู่ในหลายแพลตฟอร์มใช่ไหมคือเป็นเกมการ์ดของโปเกมอนนะครับกติกาทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็จะเหมือนกันที่เล่นในเวอร์ชัน อื่นๆ หรือแม้กระทั่งในเวอร์ชันจริงด้วยนะที่ในโลกของเราอะนะมันก็มีเกมการ์ดของโปเกมอนอยู่ด้วยนะครับ คราวนี้มันก็ทำมาในเวอร์ชันมือถือเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ใครที่เคยเล่นเนี่ยอาจจะไม่ต้องปรับอะไรมากนะครับ เนื่องจากว่ามันกติกาเหมือนกันเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับ เราไปดูบรรยากาศเกมกันเลยก็แล้วกันนะฮะใครที่ไม่เคยเล่นก็เดี๋ยวผมจะอธิบายกติกาการเล่นเกมการ์ดให้ฟังด้วยว่าเกมโปเกมอนการ์ดเกมเนี่ยมันเล่นยังไงนะฮะนี่คือหน้าตาเริ่มเข้ามาจะเจออย่างนี้เลยท่านผู้ชมก็ ต้องทำการสมัครสมาชิกหรืออะไรก่อนนะครับก็ถ้าเกิดใครมี ID แล้วเนี่ยก็ใส่ได้เลย ID password นะฮะถ้าไม่มีนะลืม ID ก็ทำได้นะครับ แล้วก็ create new account สำหรับคนที่ไม่เคยเล่น แล้วก็ pay as guest ก็ได้สำหรับคนที่ไม่อยากจะสร้าง ID แต่คือมันจะย้ายไปเล่นเครื่องอื่นไม่ได้ไง ก็คือเล่นแบบ test ดูเฉยๆเดี๋ยวจะสอนเนี่ยสมัครเลยแล้วกัน บางคนบอกว่าไม่ถนัดภาษาอังกฤษ ซึ่งภาษาไทยก็ยังไม่มีนะ ก็ให้เลือกวันเดือนปีเกิดนะครับ ไอเจ้าเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะเอาเดือนขึ้นก่อนใช่ไหมแล้วค่อยวันแล้วค่อยปีนะครับ อันนี้ผมเลือกมั่วๆนะฮะ เลือกมั่วๆไปประเทศที่อยู่ครับ อันนี้เลือกอะไรก็ได้แล้วแต่มีประเทศไทยด้วยนะครับก็คือจริงมันก็มีทุกประเทศแหละนะ ก็เลือกไทยก็ได้เลือกอะไรก็ได้ ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับในเกมนะฮะมันก็เลือกไปอย่างนั้นนั่นแหละ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยไทยแลนด์นะเจอแล้ว แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ID password เห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะฮะ Shorty Test นะครับ ก็ต้องกดเช็คเอาอ่านว่าอะไรนะ availability นะครับ ก็คือย่อมาจาก available กับ ability เช็คว่ามันโอเคไหมมันก็จะมีโปเกมอนบอลโผล่ขึ้นมานะครับ ส่วนอันนี้คือชื่อที่จะปรากฏในเกมนะฮะ ก็ใช้คำว่า Shorty Test ละกันห้ามเว้นวรรคนะฮะห้ามเว้นวรรคต้องเช็คเหมือนกันทั้งคู่นะ ต้องให้ขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับ password ก็แล้วแต่จะตั้งเลยนะฮะ คือต้องมีระหว่าง6ถึง15 ตัวอักษร แต่มันไม่ได้กำหนดตัวอื่นนะ เดี๋ยวผมลองมั่วๆดูนะฮะ นี้ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว คือห้ามพิมพ์ตัวเดียวยาวๆอ่ะ <laughs> มันไม่ให้นะครับ ใส่ให้ตรงกันนะครับทั้งคู่ แล้วก็ใส่อีเมล address ไปนะเพื่อที่จะเวลามีปัญหาอะไรเงี้ยเขาจะได้ส่งมาหาเรานะฮะ นี่ก็ใส่ไป เอาเป็นของตัวเองนะครับ อย่ามาทำแบบผมนะ ใส่ไปเลยอยากจะได้ ID อะไร password อะไร กดโอเคแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะส่งอีเมลมาหาเราในGoogle ด้วยนะครับ Gmail นะ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าเกิดใช้ Hotmail ก็ส่งมาที่ Hotmail นะครับ คราวนี้เราก็ล็อกอินได้เลยนะครับ Shorty Test ใช่ไหมpassword อะไรว่าลืม <laughs> จริงๆ น่าจะใช่นะอ่ะอันนี้ก็ save ID save password ไว้จะได้แบบไม่ต้องมานั่งล็อกอินอีกเท่านั้นเองนะฮะจะมีการดาวน์โหลดข้อมูลด้วยเบื้องต้นเนี่ยใช้ไม่กี่เมกแต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะโหลดข้อมูลการ์ดที่มีทั้งหมดในเกมตอนนี้เนี่ย เรียกว่าไงเดี๋ยว ก็ต้องใช้เนื้อที่ประมาณเกิน2กิกอะไว้งี้กันละกันนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะโหลดข้อมูล ทั้งหมดอะมันจะใช้เกิน2กิกนะครับก็เดี๋ยวดูใต้คลิปอีกทีกันละกันว่าใช้เบื้องต้นเท่าไหร่นะครับอันนี้authorize fail ก็คือตอนนี้เรายังไม่สามารถล็อกอินเข้าไปได้ให้ไปเช็คเมลก่อนนะครับมันจะมีเหมือนอีเมลส่งมานะครับก็ลองไปเข้าไปในเมลของตัวเองดูนะฮะ ก็เท่านั้นเองนะอันนี้ผมล็อกอินใหม่ เพราะว่า ID ที่แล้วผมไม่เห็นจะต้องมากดเข้าเมลอะไรเลยผมก็เข้าได้เลยนะก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมามันก็จะมีเหมือนข้อตกลงให้อ่านนะครับไม่ต้องอ่านก็ได้เลื่อนมาข้างล่างสุดต้องเลื่อนนะถ้าไม่เลื่อนปุ่ม I agree จะไม่ขึ้นนะฮะ ก็ยอมรับข้อตกลงไปนะครับอันนี้ก็จะมีสอนเบื้องต้นครับว่า เรียกว่าอะไรดีล่ะ คือเขาสอนเบื้องต้นอ่ะคือเวลาเราจะดูการ์ดเนี่ยเราต้อง double tap คือกด2ครั้งอ่ะเหมือน double click นะฮะและนี่ก็คือสามารถเลื่อนดูนู่นนั่นนี่ได้นะครับแล้วก็สามารถลากได้คือทั่วไปนะไม่ได้มีอะไรอ่ะต่อมานะครับเขาก็ถามว่าจะเล่นไหมนะฮะจะเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้คือเล่นสอนนั่นเองนะครับเกมจะสอนเราซึ่งแนะนำว่าให้เล่นเพราะว่ามันจะได้เรียกว่าอะไรได้รางวัลเยอะทั้งเงินทั้งนู่นทั้งนั้นทั้งนี้การ์ดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าไม่เล่นมันก็จะไม่ได้อะไรเลยก็ไปบู๊กับคนอื่นเลยนะครับก็แนะนำให้เล่นกันละกันนะครับเดี๋ยวไปเล่นกัน สำหรับคนที่เล่นไม่เป็นจะเล่นเป็นเลยทันทีแต่ว่าต้องอ่านภาษาอังกฤษได้ด้วยนะถ้าใครอ่านได้แล้วก็ทำความเข้าใจจากในเกมได้เลยนะครับ มาถึงก็บวกกันเลยครับ <laughs> ของผมเป็น deck น้ำนะเนี่ย เดี๋ยวมันก็มีให้เราเลือก4 deck เป็นพื้นฐานเลยโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อไปอะไรทั้งสิ้นนะฮะมันจะมีให้เรา4 deck เรียงตามธาตุเลยดินไม่ให้ดินดิไฟ พืชน้ำใช่ไหม3ตัวที่เป็น starter แล้วก็ deck ปิกาจูนะครับ วิธีการเล่นนะฮะก็ เราก็ต้องลงการ์ดนะครับอันนี้ double click ก่อนนะฮะเพื่อได้ดูรายละเอียดการ์ดนะครับมันจะมีเรื่องของการโจมตีด้วยแต่ว่าเราต้องมีธาตุตามที่กำหนดก่อนถึงจะโจมตีได้มี HP นะฮะแล้วก็ stage อันนี้คือลำดับขั้นของวิวัฒนาการนั่นเองถ้าเกิดเรามีตัววิวัฒนาการเนี่ยสามารถลงทับการ์ดใบนี้ได้แต่ต้องเป็นคนละ turn นะ turn เดียวกันไม่ได้นะครับแล้วก็มีบอกด้วยว่าจะอ่อนแอต่อธาตุพืช2เท่านะครับแต่ว่าไม่ได้ถึกธาตุอะไรเลย นะฮะไม่ได้ถึกธาตุอะไรเลยแล้วก็เวลาที่จะ retreat นี่คือเหมือนกับดึงโปเกมอนกลับอ่ะนี่ก็คือดึงการ์ดใบนี้กลับแล้วเอาการ์ดใบอื่นลงไปแทนก็จะเสียพลังงานไป1หน่วยนะครับเดี๋ยวการ์ดพลังงานเดี๋ยวว่ากันอีกทีตอนนี้เราวางโปเกมอนลงไปก่อนครับ แล้วก็กด done นะครับคือ turn แรกเนี่ยต่างคนต่างจะลงการ์ดไปอย่างเงี้ยแหละ เห็นไหมเขาก็ใช้การ์ด Energy นะครับ ให้กับ EV ใช่ไหม นั่นแหละ นี่เราก็ใส่การ์ด Energy เหมือนกันนะครับ คือดูนิดนึงนะฮะ ใส่ไปแล้วเนี่ยจะโจมตีได้ไม่ได้ก็จะดูตรงนี้เป็นหลักเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะมี 2 อัน ท่าแรกก็คือมีแค่ Energy ที่เป็นธาตุน้ำส่วนท่าที่2เนี่ยจะเห็นเป็นน้ำหนึ่งอัน และอีกอันหนึ่งคืออะไรก็ได้นะครับ ไอที่เป็นดาว 6 แฉก5แฉก6แฉกมองไม่เห็น 6 แฉกนะครับสีขาวอันนี้ก็จะเป็น Energy นะทีนี้ ดูลักษณะของการทำ damage นะครับ อย่างเลือดของ EV เนี่ย เลือดมันเท่าไหร่50ใช่ไหม มีเลข10ขึ้นมานี่หมายความว่าผมทำ damage ไปแล้ว10นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันผมโดนไป20 ถ้าครบ HP เมื่อไหร่คือครบ60 เมื่อไหร่ก็จะการ์ดใบนี้ก็จะต้องออกจากเกมนั่นเอง คือลงสุสานอ่ะแหมพูดเป็นยูกิเลยนะ อ่ะโจมตีต่อ มีท่าที่2มาแล้วครับ Sea Shell Attack แล้วผมจะบอกว่าการ์ดบางใบเนี่ยมันไม่ได้แค่โจมตีอย่างเดียวนะ มันจะมีเรื่องความสามารถพิเศษด้วย เช่นต้องทอยเหรียญอะไรเงี้ย ถ้าไม่ทอยเหรียญจะไม่ตีหรือทอยเหรียญแล้วจะโจมตีแรงขึ้นอะไรเงี้ย คือต้องอ่าน ต้องอ่านเลย แต่ผมเข้าใจว่ามีเว็บแปลการ์ดนะมีเว็บแปลการ์ดพวกเนี้ย ผมว่าน่าจะมีอยู่ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลให้กันละกัน พยายามดูใต้คลิปนะครับว่าผมทิ้งอะไรให้บ้าง เผื่อบางคนอ่านอังกฤษไม่ออกจริงนะฮะ อันนี้ต้องทำใจ ส่วนการ์ดอันนี้ก็คือ เนื่องจากว่าเกมนี้ไม่ได้มีแค่การ์ดโปเกมอนกับ การ์ด Energy อย่างเดียว มันมีพวก support อย่างเช่นอันนี้เป็นต้น เพิ่มเลือด 30นะฮะเด้งไป ชิงนี่ครับ กดใช้เท่านั้นเอง แค่นี้แหละ ก็จะเกิดการ heal ขึ้น ตัวเลขก็จะลดลงนะครับ เห็นไหม เกมนี้มันแปลกตรงที่ว่ามันไม่โชว์ HP แล้วก็ค่อยๆลดเหลือศูนย์ไง มันโชว์เป็นแบบว่าเฮ้ยโดนไป10นะ เกิน6ถึง60หรือเกิน60ก็จะตายอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แปลกๆนะ แต่ ถามว่าแปลกในที่นี้คือแปลกจากเกมอื่น แต่ถ้าใครเคยเล่นมาก่อนมันจะถือว่าไม่แปลกไงพอเราจัดการโปเกมอนฝั่งตรงข้ามได้จะได้จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ นี่ แล้วก็จะมีเหมือนกับกติกาบอกอยู่ว่า คือถ้าเกิดเราเล่นไปหลังๆเนี่ยเราจั่วการ์ดกองนี้หมด ก็คือจัดการโปเกมอนฝั่งตรงข้ามหมดเนี่ย เราก็จะชนะเกมนะครับ มันมี2กรณีนะ คือเราจั่วตรงนี้หมดชนะเกม อีกอันนึงก็คือฝั่งเขาไม่มีโปเกมอนเหลืออยู่เลยนะครับ ก็จะชนะเหมือนกัน ก็โปเกมอนมันจะลงมาสู้ทีละคนใช่ไหมล่ะ แล้วมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยเหมือนกับว่าสำรองอ่ะเนี่ยเห็นไหมวางไว้สำรองเนี่ย ถ้าไม่มีสำรองเลย อย่างอันเนี้ยผมฆ่านกได้ผมก็ชนะเลย ตอนนี้ก็ Energy คือตัวนี้มัน Energy ไม่ต้องให้มาแล้ว เพราะว่า2อันก็เพียงพอแล้ว เรามาให้ตัวอื่นได้เลยนะครับ ให้ตัวนี้เผื่อเราจะเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัวหรือตัวนี้พันพังตายไปก็ลงมาก็จะได้แบบมี Energy บวกเลยนะครับ หัวเข้าไป น่าจะไหวเนาะ มันโจมตีเท่าไหร่10เอง โอ้โห มีทอยการ์ดด้วย โอ้โห20ต่อไปผมตายแน่นอนเลย อาจจะต้อง retreat นะฮะ เดี๋ยวก่อน retreat ดีกว่านะ เอาไงเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยมันให้ทำอะไรอ๋อให้เลือก energy เอาโอเคเลือกก่อน อันนี้ผมเปลี่ยนยังไงดีโจมตีไปก็เอา retreat แล้วกันนะ เอามันไม่ให้ retreat คือมันสอนอยู่ในความเป็นจริงเราควรจะ retreat นะอย่างเงี้ย <laughs> เราจะได้ไม่เสียไอ้โปเกมอนไปเอาไม่เป็นไรครับทำตามที่เกมสอนไว้ก่อน40ครับ มันจะตายแล้วเลือดเหลือ10เอง เราก็ตายเหมือนกัน การ์ดนี้ลงสู่สุสานได้ ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้อ่ะนี่โปเกมอนตัวต่อไปมาแล้วครับไม่ต้องใช้อะไรแล้วเนี่ยจริงๆตีได้เลยครับ Smash Kick จบ เรียบร้อยครับฝั่งนี้ไม่มีโปเกมอนเหลือแล้วชนะเลย แค่นี้แหละครับลักษณะการเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้มันจะพลิกแพลงได้ก็ในกรณีที่ เรื่องของการจัด deck ด้วยนะครับแล้วก็มีอีกหลายประกาศเพราะนั้นเราจะมีแต่แค่การ์ดกากๆเราอาจจะไม่ชนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะฮะอ่ะการฝึกของเกมนี้ก็จะมีประมาณสู้ประมาณ7ครั้งนะสู้ประมาณ7ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ แนะนำให้สู้ให้จบนะครับเดี๋ยวผมจะขอข้ามเลยไปดูระบบของเกมนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างรอสักครู่ครับ มาแล้วนะครับนี่คือหน้าจอเริ่มต้นแรกสุดของเกมนี้เลยจะมีโปเกมอนบอลใช่ไหม เรียกว่าอะไรนะโปเกบอลใช่ไหมอันนี้คือรางวัล login ประจำวันนะครับเนี่ยก็ดูได้นะครับมีโบนัสนะวันนี้นะฮะToday daily bonus is a deck นะครับก็เป็น deck เนี้ยแหละนะ check in again tomorrow นะฮะก็คือพูดง่ายๆคือมันจะแจกของไปตามวันนั่นแหละแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกไงก็จะแจก deck นี้มาให้ใช้เลยคือตอนนี้เราก็จะมี2 deck แล้วคือ deck ไฟฟ้ากับ deck มืดนะครับจะเรียกว่า deck มืดยังไม่รู้จะเรียกว่าอย่างนั้นดีไหมนะก็คือมี2 deck ให้ใช้แล้วตอนนี้ อ๋อถามว่า พูดถึงก็คือเกมมันเปิดเมื่อไหร่รู้สึกจะเปิดวันนี้แหละ <laughs> นะ ไม่รู้ว่าเปิดให้บริการที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าแต่ว่ามันเพิ่งประกาศ เป็นประกาศวันแรกเลยคือวันนี้วันที่ผมกำลังรีวิวอยู่เนี่ยนะก็เพราะนั้นก็คิดว่า deck คงไม่ห่างกันไกลมากนักนะฮะก็ลองแข่งดูนะครับอ๋อแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเหมือนกับเป็นโฆษณาของเกมโปเกมอนด้วยนะครับไม่ได้แค่ของเกมการ์ดอย่างเดียวนะมันก็จะมีแบบเปิดเว็บของเขาให้ดูรายละเอียดได้ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะฮะ ด้านบนมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการเล่นนะครับสังเกตมี Trainer Challenge นะครับอันนี้ก็คือไปสู้กับ คือสู้กับ CPU นั่นเองนะซึ่งก็มีหลายคนให้เราเลือกนะแล้วมันก็จะมีแบบ achievement ด้วยนะนี่ก็คือเป็นภารกิจนะครับถ้าเกิดเราทำตามภารกิจเนี่ยมันก็จะได้ของรางวัลตามที่กำหนดนะก็จะมีบอกอยู่ครับนี่เห็นไหม มีให้เลือก3ประเภทนะอันแรกเป็นให้เลือกระดับความยากนะครับนี่สมมติผมเลือก medium ก็แล้วกัน อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะหาแบบ คนมาสู้กับเรานะครับซึ่งจะเป็นบอทนั่นแหละ แต่คือเราเลือกได้ว่าเราจะสู้กับ บอทในระดับยากขนาดไหนอะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมก็ผ่าน medium เรียบร้อยแล้ว นี่กับบรรยากาศการสู้ก็เหมือนเดิมนะฮะมาก็ลองมาสู้กันเองนะนี่คือ deck ปัจจุบันนะก็คือ deck เรียกว่าอะไร deck สายฟ้าที่มีนะครับ deck สายฟ้าที่มีนะก็มาลองเล่นดูกันแล้วกัน อันนี้ก็ที่เราเล่นไปคืออันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นให้เลือกไม่ให้อันไหนวะนี่อันนี้ก็คือให้เลือกเป็นเหมือนกับ ลีกอะแล้วก็ให้เลือกว่าเราจะเล่นแบบไหนนะครับ ก็ลอง easy ดูคือทุกครั้งที่จบมันก็จะได้เงินได้รางวัลนะฮะส่วนอันนี้เป็น basic นะครับก็คือการ์ด ก็คือเขาจะให้เราชนะด้วย deck เนี้ยซึ่ง deck เนี้ยผมใช้อยู่เป็น deck สายฟ้านะครับ ตอนนี้ก็มี4 deck ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมต้องใช้ deck พวกนี้ในการสู้เราก็จะได้รับรางวัลตอบแทนนะฮะแต่ดูดิ ผมต้องชนะ 12 ครั้งอ่ะนี่เพิ่งชนะไปครั้งเดียวเองชนะ 12 ครั้งอ่ะจะได้ booster pack มาฟรีๆอันหนึ่งคือไม่ต้องเสียเงินนั่นเองนะวันนั้นก็แนะนำให้เวลาหาการ์ดเนี่ยถ้าสายฟรีอย่างพวกเราเนี่ยก็มาทำภารกิจที่มันมีให้นะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นอันนี้สู้กับ NPC นะครับก็จะคล้ายๆเมื่อกี้นั่นแหละ อันนี้ก็คือจะ ได้รับรางวัลไปเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะนี่แล้วก็จะมี NPC คนต่อไปสู้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมมี NPC เยอะนะอันนี้พูดง่ายๆคือไอ Trainer Challenge เนี่ยเป็นระบบการสู้กับ บอทนั่นเองนะครับ ส่วน Versus ก็ตรงๆครับ สู้กับคนอื่นนะฮะ แล้วก็ อ้าวมีให้เลือก deck ด้วยเหรอไม่เอาอะไม่อยากเลือก deck เนี้ยนี่คือเราเพิ่งเข้า PVP เป็นครั้งแรกนะครับ ทุกครั้งที่ชนะนะครับ จะได้ versus point นะครับ แล้วก็ point เนี่ยอะไรเนี่ย เอาไป unlock versus reward ได้เหมือน arena เกมอื่นเป็นแต้ม arena นะครับ นี่ อันนี้ก็ versus leader reset new versus reward อ๋อโอเคก็คือ จะมีกิจกรรมด้วยนะครับ ว่าเราจะได้ การ์ดใบไหนเจ๋งๆ อะไรไงนะฮะเนี่ยถ้าการไม่ขึ้นอย่างเมื่อกี้นะครับ มันโหลดอยู่นะนี่โหลดเสร็จแล้ว ก็แนะนำให้มาลงเพราะว่ามันจะได้ของเยอะเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่ามี 10 reward นู่นนั่นนี่เห็นไหมก็จะได้รางวัลเยอะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีก็ได้เป็นแพ็คเลยไหมครับ ก็ลองมาสู้ดูกันแล้วกันนะ deck ตอนนี้มีแค่2 deck นะครับ อีก3 deck นั้นรู้สึกจะเอามาใช้ PVP ไม่ได้นะ ก็คือได้แค่เทรนเนอร์อย่างเดียวนะฮะเพราะนั้นผมก็จะเล่น deck ไฟฟ้าต่อไป นะฮะ ช่วงนี้รู้สึกว่ารางวัลจะเป็นธาตุน้ำซะส่วนใหญ่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เล่นไปนะครับ อ่ะต่อมานะทัวร์นาเมนต์นี่ก็ทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะครับ ก็เป็นศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับ ตอนนี้ก็มี เรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันเหมือนกับเป็นการตั้งห้องอ่ะ จอยห้องอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีคนเนี่ยไอคนนี้ก็คือไปละ6คนนะครับ แล้วก็สามารถจอยได้นะครับก็คือเป็นทัวร์นาเมนต์สู้กัน8คนนั่นเองนะครับ มี tutorial อันนี้ก็ระบบสอนอีกครั้งถ้าเกิดว่าใครข้ามมาหรือยังเล่นไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็มาเห็นไหมสู้ได้อีกครั้งนี่คือรางวัลทั้งหมดนะครับ ตังสามารถที่เอาไปเปิดการ์ดได้เลยล่ะ แล้วก็ได้เป็น deck มาอีกอันหนึ่งนะครับ อันสุดท้ายเป็น Quick Match กดปุ๊บจะหา match ให้อัตโนมัตินะครับ ส่วนแท็บที่ 2 นี้เป็นการ์ดและอันบนก็เป็น Collection นะครับ การ์ดที่เรามีนะซึ่งท่านผู้ชมจะตกใจมาก ถ้าเกิดผ่านเขาเรียกว่าอะไรผ่านช่วงการสอนมาเนี่ยการ์ดจะเต็มเลย แล้วก็มี ฟรีเซอร์ด้วยนะครับฟรีเซอร์เป็นการ์ดหนึ่งในเทพนะสามเทพชุดแรกนะครับ ก็คือ Red Green Blue นั่นเองนะฮะเนี่ยการ์ดที่เรามีจะเห็นว่าเยอะมากนะ ซึ่งสามารถจัดเรียงได้นะ ว่าจะดูแบบเป็นแบบเล็ก ๆ หรือจะดูเป็นรายชื่ออะไรเงี้ยคือดูได้นะครับและการ์ดที่เรามีนี่มาถึงมี100กว่าใบเลยนะครับ มี100กว่าใบ เรียกว่าจัดกันขี้แตกเอางี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่า รักความสบายไม่ต้องมาจัด <laughs> จริงๆ ผมมานั่งจัดแล้วจัดไปครึ่งชั่วโมงอ่ะ ไม่ไหวไม่พอใจ คือเหมือนกับว่าท่านผู้ชมต้องหา deck ที่มัน เป็นธาตุเดียวไปเลย ถ้าไม่ใช่ธาตุเดียวเนี่ย ก็ต้องเป็นธาตุที่มันเกื้อหนุนและสมดุลกัน อะไรอย่างนั้นอ่ะ แล้วมันจะใช้เวลาในการจัดนาน อันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์อย่างเดียว ผมคงจะแนะนำให้มากไม่ได้นะฮะ อาจจะต้องไปถามคนที่มีประสบการณ์ว่า เอ้ย deck เนี่ยจัดแบบไหนดีสำหรับผู้เริ่มต้น มันต้องเป็นอย่างนั้น ไม่อย่างนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมเสียเวลาในการจัด deck เยอะมากในตอนแรก แล้วก็จะผ่านไม่ได้เล่นเกมนี้นะฮะ จะวัดรำคาญก่อนอะไรเงี้ย ดูดิเห็นไหมการ์ดมีเยอะมากนะ starter ก็มีนะฮะ มีเยอะแยะเลย แต่ผมอยากได้ฮิโตคังเงะไม่มีฮะ <laughs> ไม่มีนะ เนี่ยเต็มเลยนะ เออ มีการให้ใช้เยอะมาก เพราะนั้นมาถึงก็เทพได้ ถ้าจัดทีมจัด combo ดีๆนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น collection อันนี้คือ deck manager ครับ การจัด deck จะอยู่ที่นี่นะครับ เดิมทีมันก็มีให้2 deck อะนะ deck ไฟฟ้ากับ deck มืดที่มันแจกมาวันแรกนะครับ สามารถที่จะดูก็ได้นะฮะ แล้วก็จะ Copy ได้ด้วยนะ เออคือเราจะ Copy deck เพื่อที่จะไปทำอย่างอื่นได้ เพราะว่า deck เนี่ยมันมีหลายประเภทนะ คือแบบมี theme Standard Expand นะฮะ Expanded นะฮะ Legacy แล้วก็ Unlimited นะแตกต่างกันยังไงก็เดี๋ยวเอาไปว่ากันอีกทีก็แล้วกันนะครับ ลองกดสร้าง deck ดูนะครับ มันก็จะมีให้ค่อนข้างเยอะ อันแรกเลย deck wizard นะครับ auto ให้เราเลย กดปุ๊บมันก็จะ auto เลือกให้เรามานะครับ โดยที่เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเฮ้ยเราจะเน้นธาตุไหนเป็นหลัก สมมติผมเล่นสายฟ้ากันน้ำอะไรเงี้ยนะครับ ก็เนี่ยได้นะครับ ส่วน Standard นี่ก็คือ อ่ะเดี๋ยวอ่านเอาก็ได้เนี่ยมันจะมีบอกนะครับ Standard นี่ก็คือสามารถที่จะไปเล่นในพวกอีเวนต์คือเกมนี้มันมีการแข่งแบบทัวร์นาเมนต์แล้วก็มีอีเวนต์ด้วยใช่ไหมล่ะ มันก็จะแบ่งประเภทไว้ว่าเอ้ยจะเป็น deck แบบ Standard นะ เป็น deck แบบExpand นะ เป็น deck คือเป็นประเภทของ deck นั่นเองนะฮะการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันก็อาจจะแบบมีถูกแบนบ้างอะไรบ้างแล้วแต่การ์ดใช่ไหมแล้วแต่อีเวนต์อย่างเช่นอีเวนต์การแข่งครั้งนี้แบนเทพอะไรอย่างนี้นะมันก็จะไม่สามารถที่จะใช้การ์ดใบนั้นลงได้นะครับไอ้ระบบพวกนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันจะ ตั้งมาให้อัตโนมัติอ่ะว่า deck ประเภทไหนบ้างที่สามารถลงแข่งได้นะครับมันก็จะมีบอกอยู่ว่าเอ้ยเนี่ย deck ของผมเนี่ยลงธีมได้อันเดียวนะเพราะที่เหลือเนี่ยไม่มีคงไม่มีการ์ดอะไรเลย คือมันเป็น starter deck ไงแต่ถ้าเกิดจะแก้ปัญหานี้นะ copy ก็ได้ครับ พอเรากด copy deck ปุ๊บ จะได้ deck ใหม่มาเห็นไหมสังเกตว่าจะไปลง expanded กับ unlimited ได้นะแล้วก็สามารถที่จะแก้ไข deck ได้ด้วยเห็นไหมนะ copy ได้แก้ไขได้จะลบก็ได้เห็นไหมครับ ก็เวลาแก้ไขนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย หน้าตาอย่างนี้เหมือนสร้าง deck ใหม่ยังไงอย่างนั้นนะครับ อยากได้การ์ดอะไรก็ลากขึ้นไป อยากได้การ์ดอะไรลงมาก็ลากลงมา ซึ่งมันจะจัดไว้ 60 การ์ดนะครับ แบ่งเป็นโปเกมอน 22 เทรนเนอร์ 22 แล้วก็ Energy ซึ่งอันนี้ท่านผู้ชมกะกันเอาเองแล้วกัน อย่างการต่อสู้ที่ผมเล่นให้ดูเนี่ย ผมขาดแคลน Energy มาก เดี๋ยวผมจะเอา Energy ใส่เข้าไปเพิ่ม นะ ขาดแคลน Energy มาก โปเกมอนผมอาจจะลดลงหน่อยตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้เลย อย่างไอตัวเนี้ยผมไม่ได้ใช้ผมก็ว่าจะเอาออก อะไรแบบนี้เป็นต้นก็สามารถนี้มาจัดได้นะจัดเสร็จก็ดูฮะมันจะมีเครื่องหมายบอกอยู่นะฮะcopy deck ไปใน clipboard ได้ด้วยนะครับเผื่อเราจะต้องการที่จะไป paste ใน deck ไหนได้ด้วย โอ้โหอย่างกับเกม PC แม่อันนี้ก็คือ เรียกว่าอะไรอะ convert ก็คือจะเปลี่ยนให้เป็น standard deck นะโดย standard deck เนี่ยมันจะบอกเลยว่าเฮ้ยมีการ์ดใบไหนบ้างห้ามใช้ใน standard เห็นไหม ก็ convert ได้นะครับ แต่ผมไม่ convert นะส่วนอันนี้ก็ ขยายดูรูปการ์ดนะครับ ว่าเรามีการ์ดอะไรบ้างโดยคร่าวๆนะครับ ส่วนในที่มัน sync กันก็คือวิวัฒนาการนั่นแหละ นะก็จะมีบอกอยู่ ส่วนนี้ก็คือ save นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดจัดอะไรเสร็จแล้วก็อย่าลืมมา save กันละกัน นะนี่คือการจัด deck นะครับก็ถ้าเกิดอยากมี deck เทพก็นี่เลย deck wizard นะครับ ก็ ผมจัดแบบ standard ไปก่อนละกัน มันจะได้ลงได้หลากหลายนะฮะ <laughs> ก็เน้นธาตุไฟฟ้ากับน้ำแล้วกัน เพราะผมมีเยอะนะ มีฟรีเซอร์ด้วยนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ไปเปิดแอบไปเปิดกระจับปองมา ได้อันนั้นมาเทพของ gen 3ที่เป็นมังกรอ่ะไอ้เล็กเล็กมันชื่ออะไรนะ มังกรเล็กซ่าซ่าอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ นะก็เนี้ยก็จัดก็ได้ก็ random ชึบ มันก็จะ random จัดให้เลยนะครับ ถ้าเราอยากจะแก้ไขก็แก้ได้นะครับ แต่อันนี้คือมัน random มาให้ โดยที่จะยืนพื้นว่าเป็นแบบ standard deck แล้วก็เป็นแบบธาตุ อะไรนะธาตุน้ำกับธาตุไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ ถ้าโอเคก็กด save เท่านั้นเอง เป็นไงนะก็ถือว่าการจัด deck เนี่ย ถ้าไม่ได้จัดเองจะไม่เวียนหัวแน่นอนครับ แต่ถ้าจัดเองเมื่อไหร่นั่นแหละครับ คิดกันไปดิ <laughs> ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงนึงยังจัดกันไม่เสร็จเลยอะไรแบบนั้นเป็นต้นนะครับ นี่คือเรื่องของการจัด deck ส่วน trade คือการแลกการ์ดนะครับ ก็คือมันแลกการ์ดได้ในเกมนี้ครับ แต่ว่าผมอ่ะยังแลกไม่ได้ ด้วยสาเหตุอาจจะเลเวลน้อยไปหรือว่าอาจจะไม่ได้ผ่าน เนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้มันก็เลยจะยัง trade ไม่ได้ตอนนี้ แต่คือเล่นไปสักพักเดี๋ยวก็ trade ได้นะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเป็นไอ้ trade offer ก็คือข้อเสนอการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ว่าของเรา ตั้งก็ข้อเสนออะไรไว้มากน้อยแค่ไหน คือยังไม่ได้ตั้งไง ยังไม่ได้สร้างการแลกเปลี่ยนนะครับ ต่อมา Public Offer อันนี้ก็คือมาดูได้ครับว่ามีใครอ่ะเขาอยากได้การ์ดอะไรบ้าง ก็ลองมาโหลดในเซิร์ฟเวอร์แป๊บหนึ่งนะฮะมันก็จะโชว์ขึ้นมา มันก็จะมีบอกครับว่าเขาอยากได้การ์ดอะไรและแลกกับการ์ดอะไรนะครับ โอ้โหโหลดอย่างนานเลยแม่ รอสักครู่แล้วกันนะอยากจะให้เห็นภาพนะคะให้มันโหลดได้เสร็จก่อน นี่หน้าตาการ trade ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถ double click เข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ฝั่งซ้ายคือเขาจะให้การ์ดอะไรเรามาบ้างดูได้เลยนะครับ โอ้โหดูดิ การ์ดผมยังไม่ได้โหลดเต็มเลย โหลดกันกระจุยตอนนี้ ส่วนฝั่งขวาก็คือเขาต้องการการ์ดอะไรบ้าง ดูจากสภาพไอ้นี้ต้องการจะไปเล่น deck น้ำแน่เลยดูดิ <laughs> มันจะเอาการ์ด deck พวกที่เป็นธาตุน้ำหมดเลย มันก็เอาการ์ดจีปาถะมาแลก แล้วใครจะแลกก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยแหละก็คือเป็นข้อเสนอนะครับ ที่เป็น Public ส่วน Offer to me ก็คือสำหรับเราโดยตรง บางทีก็คือแบบมีการ trade ระหว่างเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะแลกเปลี่ยนกันระหว่างเพื่อนก็จะมีมาหาเราโดยตรงนะฮะอันสุดท้ายก็เป็น log การแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการสร้างก็คือนี้เลย create นะครับ แล้วก็ยังมีบอกด้วยว่าจะเป็น Public หรือว่าจะส่งให้เพื่อนอะไรอย่างนี้นะก็ทำได้นะครับ อันนี้ลอง Public กันแล้วกัน ฝั่งซ้ายนี่ก็คือเราอยากได้การ์ดอะไรนะครับ สมมติผมอยากได้การ์ดใบนี้กันแล้วกันนะก็ลากขึ้นไปได้เลยโชะ แค่นี้แหละ ส่วนอันนี้เราจะให้การ์ดอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีการ์ดที่จะเอาไปให้เขาได้ก็เลยยังไม่สามารถสร้างการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ได้ก็อย่างที่บอกแหละอาจจะด้วยติดที่เลเวลหรือการ์ดผมยังไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดที่จะไปแลกเปลี่ยนกับใครได้ ก็เลยยังไม่สามารถสร้างได้นะครับ แต่ก็คือเกมนี้แลกเปลี่ยนการ์ดกันได้ครับ ต่อมานะฮะก็คือจะเป็นเรื่องร้านค้าแล้วก็คือมี shop ซึ่งขายไว้ค่อนข้างเยอะอันนี้มันถามว่าเฮ้ยยังแลกเปลี่ยนไม่เสร็จนะจะยกเลิกไหมกดยกเลิกครับ มันก็จะมีแพ็คให้เราเยอะนะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็คือมีฟีเจอร์นี่คือแนะนำนั่นเองนะฮะก็จะมี แบบเป็นซองมานะครับ เปิดทีได้10ใบอะไรแบบนี้เป็นต้นดูรายละเอียดได้นะครับ นี่ก็จะมีบอกครับว่าจะได้การ์ดประมาณไหน แต่ไม่ได้มีให้ดูนะว่าในแพ็คเนี่ยมันมีการ์ดอะไรบ้าง คือไม่มีบอกนะครับ ไม่มีบอก มันแค่คร่าวๆเฉยๆนะฮะเอามี booster pack เลยเว้ย ได้3แพ็คของนี่มาเลยนะครับ น่าจะเป็นภาคใหม่ใช่ไหมแอนิเมะกำลังมาอะไรนี่โปเกมอน XY เนี่ย XYZ ใช่ป่ะXYZ นั่นแหละ ก็จะมีพวกนี้อยู่นะครับ แล้วก็ดูได้ครับ จะซื้อแบบนี่เป็นการ์ดนะครับ เป็นแพ็คอย่างนี้นะฮะ มีเยอะแยะครับ อยากได้อันไหนก็เลือกเอา พอดีตังค์ผมไม่มีแล้วไง เปิดไปแล้วรอบนึง <laughs> ตังค์ไม่มีเปิดให้ดูแล้วนะฮะ แล้วก็มี gameplay นะฮะ gameplay อันเนี้ย เรียกว่าอะไรดีล่ะ มันเหมือนกับว่า เป็นเหมือนการแนะนำหรือเทคนิคการเล่นอะไรประมาณนั้นนะก็คือประมาณนั้นอะคือเราสามารถ save gameplay ไปแลกเปลี่ยนกับคนอื่นได้ด้วยนะก็แปลกดีเหมือนกัน แล้วก็มีอวตารนะครับ ก็คือแต่งตัวละครนั่นเอง แต่งได้ด้วยนะแต่งได้ด้วยเกมนี้นะครับ ส่วนร้านค้าจะเห็นว่ามี 2 ประเภทอีกอันหนึ่งคือ redeem code ใครที่มีการ์ดอยู่จริง ๆ ผมคิดถึงสมัยก่อนเลยที่ผมซื้อการ์ดมานะฮะ สามารถใช้กล้องมือถือเราถ่าย QR code ของการ์ดได้เลย หรือจะใส่โค้ดตรงนี้ก็ได้ นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการ์ดนั้นจริง ๆ ก็มาใส่ นะฮะเนี่ยแหละก็สำหรับคนที่มีการ์ดก็จัดการได้เลยนะครับ ก็สแกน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 แล้วก็มารับได้เลยนะครับ โชคดีจริงๆ การ์ดผมหายไปหมดแล้วล่ะแหมซื้อมา 20 กว่าปีแล้วมั้งนานมากแล้วอ่ะนานจนจำไม่ได้แล้วอ่ะ ต่อมาก็เป็นเลเวลนะครับเลเวลของเราเนี่ยตอนนี้0นะครับสามารถปรับอะไรได้บางอย่าง อันแรกเลยอวตารนั่นเอง เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรได้เต็มที่นะครับ ก็จะมี ให้เปลี่ยนระดับหนึ่งเหมือนกันอ่ะเนี่ยที่ผมตั้งไว้นะครับ สีผิวทรงผมหนวดเคราคิ้ว ตาจมูกปาก ปรับได้แทบจะทุกอย่างนะครับ ปรับเพศได้ด้วยชายหญิงเห็นไหมปรับได้นะครับ แล้วก็ปรับเสื้อผ้าได้นะครับ ก็ปรับได้ทั้งหมวกอยากใส่หมวกไหมล่ะ ปรับพวกนี้ฟรีนะฮะไม่ได้เสียตังค์อะไรนะฮะนี่ปรับหมวกใส่แว่นเห็นไหม เสื้ออยากได้แบบไหน แล้วเสื้อข้างในใช่ไหมเสื้อนอกเสื้อในแล้วก็กางเกงแล้วก็รองเท้า ปรับได้ค่อนข้างเยอะเยอะมากจะ random ก็ยังได้เป็นไงล่ะ เรียกได้ว่าปรับอวตารได้นะครับ เวลาเจอคู่ต่อสู้ก็จะเห็นอย่างเงี้ย ต่อมาไอ้ challenge นะครับไออันนี้ก็คือเหมือนกับเป็น quest นั่นเองให้เราทำนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเขาบอกว่าให้เราไปชนะด้วย deck ที่มีธาตุน้ำอยู่ นะแล้วสังเกตนะครับว่า deck ของผมเนี่ยเหมือนกับว่ายังไม่มี progress อะไรเลยนะครับ คือมันจะมีเหมือนกับ deck ที่ เนี่ยมีรางวัลให้เราด้วยนะ ถ้าเกิดเราเล่นตามที่มันกำหนดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะมี2 quest ที่ให้ทำก็คือชนะด้วย deck ที่เป็นธาตุน้ำและอีกอันนึงคือต้องเลเวล5แม่ ก็ต้องนั่งทำกันไปครับ นี่คือchallenge นั่นเองนะครับ ต่อมา statistic ก็คือจะเป็นstat การเล่นของเรานั่นเองนะครับ จั่วการ์ดมากี่ใบสร้าง damage ไปเท่าไหร่ โอ้โห อันนี้ไม่รู้จะบอกทำไมนะ บอกละเอียดเหลือเกินนะ ตรงเนี้ย ส่วนอันนี้ก็เป็นเงินของเราเองนะฮะ ก็มีตั๋วนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตั๋วเข้าสู่การเล่นแบบทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีเลย นะไม่มีเลยอาจต้องมาซื้อนะครับ หรือไม่ก็ได้จากพวกกิจกรรมในเกมอะไรแบบนั้นนะฮะ แล้วก็มีsetting นะก็ไม่มีอะไรก็เซตพวกรายละเอียดทั่วไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะโหลดเผื่ออยากจะไปเล่นนอกบ้านไง จะได้ไม่ต้องโหลดการ์ดบ่อยๆ ก็โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้เนื้อที่ประมาณ2กิกนะครับ ประมาณนะประมาณนะฮะ เดี๋ยวดูกันอีกทีใต้คลิปกันแล้วกันว่าใช้เท่าไหร่ นะฮะโอเคก็ เนี่ยก็จะเป็นคร่าวๆของเกมนี้นะครับ แล้วก็มีระบบเพื่อนด้วยก็มีเพื่อนอะไรเงี้ยอยากจะ add กันก็ add ที่นี่ มีแชทมีจดหมายอะไรเงี้ยนะมีคนประกาศ ถ้ามีระบบแชทอย่างนี้ผมว่านะ ก็เดี๋ยวหาทางจะดีลของจะ trade ของกันกระจุยกระจายนะที่นี่นั่นแหละนะครับ ก็เนี่ยระบบคร่าวๆของเกม โปเกมอน Trade Card Game Online นั่นเองนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าสรุปเลยอะว่ามันก็เหมือนกับเกมการ์ดที่เราเล่นกันในชีวิตจริง ๆ นั่นแหละ นะแต่ว่าตอนนี้มันทำขึ้นมาให้อยู่ในรูปแบบในมือถือได้แล้ว แถมเอาการ์ดจริงๆเนี่ยมาใช้งานได้ด้วย ก็ใครที่ชอบเล่นโปเกมอนการ์ดเนี่ยก็หรือมีโปเกมอนการ์ดนะก็โหลดเกมนี้มาเล่นได้นะครับ เอาการ์ดของตัวเองเข้ามา แล้วก็ไป duel กับคนอื่นนะฮะก็เห็นมีหลายเกมแล้วที่ทำการ์ดดราก้อนบอลก็ทำมาแล้วใช่ไหมยูกิก็ทำมาแล้ว นี่โปเกมอนก็ทำแล้ว อีกหน่อยอาจจะมีเกมอื่นต่อๆมาก็ได้ก็โปรดติดตามกันแล้วกันนะฮะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการแนะนำเกมนี้เฉยๆนะฮะไม่ได้มารีวิวจัด deck นู่นนั่นนี่เนื่องจากไม่มีความสามารถด้านพวกนั้นเลยนะก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะหวังว่าน่าจะมีประโยชน์ในคลิปนี้นะฮะเอาไว้เท่านี้ครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ